สวัสดีค่ะ มาพ้อกับบ่าวมลอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้อง วันนี้มากินอ่าตำแตงนะพี่น้องวันนี้ตำแตงนะคะตำแตงพริกอ่าแดงๆนะคะพี่น้องตำแตงนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อ่า อบไก่สมุนไพรนะคะทำเองนะครับผมกินได้เลยนะครับโอ้แซ่บๆเลยพี่น้องดูน่องดีครับพี่น้องอู้อบไก่สมุนไพรนะคะ อืมแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้ออืมไม่ต้องว่าหลายพี่น้องเนี่ยอันนี้ฮ้อนๆจำตำแตงฮะ
เคยให้
อืม
แค่ความหลัง
มาเด้อมาเด้อ
ฝันที่
อืม
วาดหวังไว้เพียงแค่เท่านี้
อืม
ไม่
น่องอบน่องไก่สมุนไพรพี่น้องอู้ร้อนๆเลย
ชีวิตที่เรา
อืม
พบกันเพื่อจากลา
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ อืมน้องดูอืมอืมอืมมาเด้อมาเด้ออืมต้องว่าหลายครับ งัดแซ่บครับ อืมอืมอือหือน่องไก่สมุนไพรคิดอยากกินหรอกแหละเพิ่งงานมาที่กินเลยพี่น้องอืมแซ่บๆอืมอืมอืมเต็มคำครับอืมอืมอืมต้องว่าอะไรครับ งัดอย่างเดียวพี่น้องอืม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 มาเด้อมาเด้ออืมอืมบึงเนื้อพี่น้องอืม